สวัสดีนะครับในซีพีคิงทุกท่านก็มาอยู่กับพี่คิงอีกแล้วนะครับก็ช่องพี่คิงเช่นเคยนะครับนะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยมาแจ้ง Go Time รอบเที่ยงกันก่อน PG 4 เกมโจ๊กเกอร์4เกมแพ็กไมติกอย่างละ4เกมนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นรายชื่อเกมที่มีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นย้ำว่าแค่เปอร์เซ็นต์การแตกสูงกว่าเกมอื่นนะครับนะก็เลือกเล่นเอาตามที่ชอบแล้วกันนะถ้าไม่ชอบในนี้ก็ข้ามไปนะตอนแรกเราไม่เล่นนะตอนแรกว่าจะไม่เล่นรอบเที่ยงวันนี้แต่เดี๋ยวให้ดูอะไรก่อน โอ้ยมีสมาชิกในกลุ่มของเราบอกสาวถ้ำมาดู bet 2แม่งคูณ46ฟรีในฟรีในฟรีใน3รอบติดโอ้ลองหน่อยมาโอเคบรรยากาศในกลุ่มนะเพิ่งเลื่อนให้ดูกันไปเมื่อตอนรอบเช้าก็ไม่มีอะไรกันมากนะแต่วันนี้รู้สึกว่าค่อนข้างจะคึกคักด้วยแหละมันเป็นวันหยุดนะ นี่รอบ ตอนแรกว่าจะไปกีเลน ดูดิ ข้ามก่อนเดี๋ยวรอไปว่ากันแล้วกันนะ แต่ได้จังกึมมาในรอบ Go Time 2รอบติดๆแล้วนะตอนแรกก็สนใจอยู่แต่ว่า มันพี่คิงไปแล้วไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่นะก็เลยข้ามๆไปมันไม่ค่อยแบบ ไม่ค่อยถูกโฉลกสักเท่าไหร่รู้สึกว่าไปแล้วเหมือนผีอ่ะ ไปแล้วตายมากกว่าได้ก็นะโอเคมาลองดูสาวถ้ำสักนิดนึงก่อนแล้วกันรอบที่แล้วไปลองก็ไม่ได้แย่แต่เข้าฟรีก็ถือว่าจ่ายก็ไม่ได้ว้าวนะมาลองดูกันว่ารอบนี้จะเป็นยังไงนะครับนะบรรยากาศในกลุ่มประมาณนี้นะคนที่ยังไม่อยู่ในกลุ่มก็ดูคอมเมนต์ปักหมุดเช่นเคยนะครับ เอามา200นะมาลองดูเปิดมาปุ๊บซื้อแม่งเลย ไหนดูซิ มาดีจริงเปล่า เห็นเมื่อกี้โอ้คูณ46สุดนะบอกเลย พี่คิงไม่เคยได้สาวถ้ำคูณเยอะขนาดนั้นเลยนะ คิว ไม่มา คิว โอ้นี่คิวมาบ่อยแล้วกัน K1 Y 2ช่องสวยยังไงฟ้า1ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อุ้ยกรอบทองอย่างนี้มีได้ A ฟ้า1เถอะฟ้า1อุ้ยแม่งคูณดีจังเว้ย อุ้ย ไม่ได้เหรอเคโท10อุ้ยมาจริงเขียวรอดอกนี้เคได้ไหมฟ้า1อีกแล้วเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย scatter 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 scat เอาเว้ยโอ้เปิดมาได้ลุ้นฟรีในเลยเว้ย เฮ้เอาเรื่องเฮ้ยหรือว่ามาจริงเค โอ้ยคูณ18แล้ว ยังไง โอ้ไม่นี่กำไรแล้วนะ แต่ขอแบบว้าวๆได้ไหม เจฟ้าสักทีเถอะโอ้โหมึงมาหลายรอบแล้ว ไอ้ยะ โอ้ฟ้ามา 3-4 รอบติดๆแล้วแต่ไม่ให้ดู โอ้ แต่เปิดมาก็ได้เลยนะเกือบได้เข้าฟรีในไปรอบแรกเมื่อกี้เห็นไหม เออเอาเรื่องโย ปั๊บ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยเออม่วงฟ้าหนึ่ง scatter 3ตัวอีกแล้วอุ้ย3ตัวอีกแล้ว โอ้โหนี่ร่อนกระจุย อีกนิด โอ้คำนวณด้านนอกไม่ค่อยโอเคเลยแต่ scatter มาดีจังเมื่อกี้ โอ้ โอ้ กี่คำนวณแล้วไอ้กี่หมุนแล้ววะเนี่ยไม่มีคำนวณเลย เย็ดเพิ่ม โอ้โหถามจริงเหอะ โอ้ โอ้ถามจริงถามจริงว่าจะไม่มีคำนวณอย่างนี้เลย เออโอเคเริ่มมา10มี หัวแดงเอ้ยหัวแดงไม่มา เอาหัวทองก็ได้นะหัวแดงไม่มา2ตัวอีกแล้ว อย่าค้างอย่าค้างขอร้อง โอ้แม่งคำนวณนั่นนอกไม่เงียบซื้อแม่งดีกว่ามา5ตัว คำนวณไม่ค่อยโอเคเลยอ่ะ วาย มีคิวหนึ่งได้เจโอ้โหคิวหนึ่งได้ไหมคิวหนึ่งคิวหนึ่งคิวหนึ่ง สักนิดสักหน่อยก่อน อย่าว่าเยอะขอร้องโอ้ เออ โอ้โหแม่งลายแม่งควรจะโอ้ กูถามจริงว่ามึงมาเป็นวายทำไมเนี่ยฮะ มึงมาเป็นวายโดยไม่คำนวณอะไรเลยนะฮะ เออโอ้โหแม่งมาตอนท้ายโอ้เออได้อยู่แม่งกำลังจะด่าเลย เขียวเออมา คิวหนึ่งคิว แม่ โอ้โห เขียวเออ เคนสองไอ้ย ไม่ได้อีกแล้ว ไม้นี่โดนโอ้77โอ้ขาดทุนนิดนึงแต่ก็ถือว่าขาดทุนอยู่ มา ไม่ปงไม่ปั่นอะไรทั้งสิ้น ซื้อไปก่อน กดจนนิ้วจะล็อกแล้วแม่งเมื่อกี้ก็ไม่มีคำนวณเลย เออเคหนึ่งได้ไหม วายโอ้โหแม่งยังได้เคสักนิดก็ยังดีวายเออโอเคมาสวยคิวม่วงไอ้เหี้ย โอ้ โอ้นี่วันนี้วายกวนตีนมากโอ้โหให้ตาย ถามจริงว่าจะกวนตีนไปไหน K2 ได้ไหมได้เออ ชมพูปั๊บมามีม่วง2แดงมาทำไม เขียวมีอะไรให้ลุ้นบ้างม่วงโอ้โห ผมแม่งโดน2ไม้ติดแล้ว ผมไม้นี้ก็ได้70เขียว1ไม่ลงมา จะซื้อจนกว่ามึงจะแตก ไม่แตกกูก็จะปั่นจนกว่ามึงจะแตก ไม่แตกก็เอาให้หมดไป200โอ้โห แม่ โอ้นี่วายมาดีมากแต่ไม่เข้าเลยโคตรจะเซ็งดูวายอีกแล้วดูโอ้โหแล้วมันกวนตีนจริงๆวันเนี้ย คือถ้าลายมาไม่มีวายกูจะไม่ว่านี่วายมาตลอดเลยแม่งแต่วายไม่เข้าสักตัว อย่างวะเจ มี K Q Q ได้อยู่ดอกนี้ยังไงวายมา2ช่องอย่างนี้วายตั้งเขียวต้อง1แล้ว โอ้โหได้เจ เขียวเอ้ย แม่ดู100โอ้โห112ดูเคเขียวอ่ะ โอ้โห จะยึกยักไปไหน โอ้โห แม่งก็วนอยู่200เนี่ยนะ ไม่ไปไหนไกลเลยนะบอกเลย โอ้ เนี่ยพอลายมันไม่ได้คำนวณมันไม่มีพี่คิงไม่กล้าขยับเบ็ดเนี่ย มา จะซื้อจนกว่าจะแตกแหละอันเนี้ย มาสักหน่อย มาให้กูสักนิดนึงกูจะได้ขยับเบ็ดขึ้นไปบ้าง โอ้โหนี่พี่เล่นไม่คำนวณอะไรให้กูเลยนะ โอ้เอามาซื้อ100ก็จ่าย100โอ้โหมึงใช้กูไปไหน เฮ้ยยา โอ้ยโย โอ้โหไม้นี้ส้นตีนมาก โอ้ โอ้ มีโอ้โห มา แม่งเอ้ยจ่าย4 บาททุเรศทุลัง หัวเริ่มจะร้อน โอ้วันเสาร์อาทิตย์นี้ผู้เชื่อเลยแม่งเกมจ่ายยากมากจริง สักหน่อยนะอย่าว่าวเยอะขอร้องเถอะโอ้โห คอมโบก็ไม่มี เคมีเขียวได้ไหมเขียวขอเขียวขอเขียวคิวมาโอ้โหมาอย่างนั้น ลุ้นอะไรได้คิว3ไม่ได้ โอ้โห ถามจริง เค40โอเคมี กูอยากจะทุบถ้ำทิ้งมาก โอ้แม่ง เค็มเหลือเกิน ดันสุดฤทธิ์แล้วนั้นเนี่ยพูดเลย นี่เราสรุปให้เลยว่าแม่งซื้อให้ตายก็ไม่จ่ายจริงๆนี่เราซื้อกันกี่รอบแล้วพี่คิงก็ไม่ได้นับกูว่าเกิน5นะจริงๆ โอ้โห5ไม้ไม่จ่ายนี่คือแม่งไม่ได้เกลือเล่นๆนะพูดเลยเกลือจริงเกลือแม่งโอ้3 บาทเองอะ เกลือจริงจังอะ โอ้โห แล้วคนเมื่อกี้เขาเล่นยังไงคูณ46 48อะโอ้ โหแต่ตอนแรกเปิดมาพี่คิงนึกว่าว้าวนะ เปิดมาแม่งมีเกือบฟรีในไปโอ้โหแล้วก็จ่ายมา200เย็ดพ่อมึงโอ้พอไม้แรก แตกมานิดๆหน่อยๆแล้วแม่งโอ้โหลูดเลย นี่ปิดเปิดโบสลับ <laughs> ทำทุกทางแล้ว ไม่รู้จะทำยังไง กูรู้จะทำยังไงแล้วเนี่ยกูปิดเปิดโบกูซื้อก็แล้วกดปิดโบซื้อก็แล้ว แม่ มันไม่จ่ายอ่ะ แม่เจ้า แม่เจ้า เจก็ยังไม่ให้ ขนาดเจมันยังไม่ให้ฟ้าไอ้ยา10 บาทสุดท้าย เอากราบลากันไปเลยแล้วกันนะครับนะกลัวไม่น่ารอดไม่รอดนี่ดูตรงนี้ หมดไอสัตว์หมด เอ โอ้โหยังต่อชีวิตกันไปเจ3เขียว ยังไงฟ้าชมพูได้เอา มีอะไรโอ้โหยังได้อยู่40ยังต่อชีวิตเราไปอีกนิด โอ้โหเหลือ4 บาทแล้วยังไม่ยอมปล่อยให้กูตาย มึงปล่อยให้กูตายเลยก็ได้เพื่อนนะ โอ้โห เราต้องมีความหวังถึงจะน้อยนิดก็อาจจะมีโอกาสฟลุกได้ พี่คิงเคยอย่างเงี้ยนะ แล้วกูก็กระโดดเบ็ดเล่นๆแบบเนี้ยแล้วก็ฟลุกกูบอกเลย เขียวเฮ้ยไม่แน่ไม่แน่ประสบการณ์ซ้ำรอยไหมขอคี อีหยาเคก็ไม่ คุยดอกละ10 10 10อยู่นะ ทอง3ต้องมาแล้วแหละสวย กลับมา101โอ้ มา ฟ้าหนึ่งที โอ้ย24ยังไง โอ้ย ม่วง16ก็เอาหมดอะจังหวะนี้กู จะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นไหมครับ โอ้โห แต่นี่ก็พลิกกลับมาโอ้ยพลิกกลับมา100ได้นี่ก็บุญแล้วนะ อุ้ย3ตัว ไอ้ยะ โอ้โหแต่วันนี้พูดเลยว่า scatter หลังจากที่มาให้เราลุ้นรอบแรกแล้ว scatter ไม่โผล่หัวไม่ให้กูลุ้นอีกเลย ดูไม่มีให้กูลุ้นเข้าฟรีเลยเขียว70มาอุ้ย โอ้โห ยึกยักยึกยักยึกยักโอ้มันจะแตกให้กูสักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้เหรอ คิว3ทีเถอะวายสองช่องอย่างนี้ เบากริปได้เขียว60มาเอ้ย กูเชื่อว่าคนดูก็หงุดหงิดเหมือนกูนี่แหละนะ แม่ง โอ้จะตายก็ตายจะจ่ายก็จ่ายมาเลยโอ้โหอย่ายึกยัก โอ้ มันต้องอย่างนั้น มาเค1ต้องลงแล้วไม่ลง โอ้ยฟ้าเมื่อกี้ก็เกือบเต็มกระดานไอ้ทองไอ้ม่วงไอ้ทอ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 งสวยมาแล้ววายตั้งสวย 200K พลิก เค16ยังไงอีกนิด โอ้ยรอดโอ้ย อุ้ย โอ้ยังพลิกกลับมาได้ โอ้ จาก4บาทสุดท้ายของเราเมื่อกี้กูพูดเลยโอ้โหวันนี้แม่งโอ้พอมันจะจ่ายแม่งมันจ่ายตัวใหญ่นะตัวทองอย่างเงี้ยไอ้แดงอย่างเงี้ย เอา129ยังไงวายอุ้ย โอ้วายกี่ตัวมันน่ะ โอ้ย353ดูวายเรียงเป็นตับเมื่อกี้1 2 3 4ไหม4ตัว4แถวเลยนะ โอ้ เอาไง วายอู้ อ้าย แม่งพลิกเฉย โอ้โห โอ้แม่งพลิกเฉยเลยอ่ะ โอ้ แม่งยิ้มออกเลยนะพูดเลย เอาไง ต่อไม่ต่อต่อไม่ต่อ สักหน่อยไหมมา เอ้ยเอ้ยดอกนี้ ยังไงให้มันจบสวยๆไปมันจบสวยๆไป ปั๊บไม่ได้ ใจก็อยากซื้อแต่ใจหนึ่งก็ไม่อยากจะเสี่ยง เอายังไงกันดี ไม่ต่อดีกว่าพอเรายอมจบที่900นี้ดีกว่านะครับนะโอเคยังรอดกลับมาจาก4บาทได้โอ้โหปาฏิหาริย์สัสๆโอ้ยวันนี้รอดกับแตกนอกโอ้โห เหลือเชื่อว่ากระโดดเบ็ดแม่งยังพลิกกลับมาได้นะทีละ10บาท10บาท10บาทโอ้โหแม่ง โอ้แต่วันนี้ยอมรับเลยว่าเกมแข็งจริงพี่คิงซื้อยับเลยนะโอ้6 7ไม้แม่งไม่จ่ายเลยโอ้สาวทำรอบนี้พี่คิงว่าซื้อไม่น่าจะรอดจริงๆว่ะด้านในแม่งไม่จ่ายเลยตั้งแต่รอบที่แล้วก็คิดว่าด้านในก็ไม่โอเคเลยอะน่าจะต้องปั่นอย่างเดียวพี่คิงว่านะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยเช่นเคยไม่แนะนำให้เล่นตามรับชมความบันเทิงนะครับนะส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายจบ